จบเกมแล้วครับ แต่สงครามเพิ่งจะเริ่ม สังเวียนเดือดกำลังระอุ มุมแดง คอนเต้จอมเดือด มุมน้ำเงิน ทูเคิ่ลจอมวางแผน เดินเข้าหากันแล้ว Shake hand ครับ แต่เดี๋ยวนะ มีกระแสจิตสังหาร คอนเต้จะไปแล้ว แต่ทูเคิ่ลไม่ปล่อย ล็อกตาย บีบมือกระดูกแทบแตก ทูเคิ่ลของขึ้น ตะโกนลั่น มองตาข้าสิ มองตาข้านี่ อย่าเพิ่งไป คอนเต้หันขวับ โอ้โห หน้านี้ก็เอาตาย ปีศาจเข้าสิงแล้วครับ พลังคลื่นเต่าปะทะกัน สนามร้าว ใครก็ได้ห้ามที เอาหน้าไถกันแล้ว จมูกชนจมูก น้ำลายท่วมจอ จะจูบหรือจะต่อยครับเนี่ย กรรมการวิ่งมาห้าม กระเด็นสิครับ แรงแค้นมันรุนแรงเกินต้านทาน รับไปคนละใบ แดงคู่ ไปอาบน้ำพร้อมกันเลยไป นี่มันมวยปล้ำชัดๆ
หากชอบเรื่องราวสุดฮาของวงการฟุตบอล อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ Gag The Ball จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง